โอ้ ชิงช้าสวรรค์มันต้องอย่างนี้
พี่แมวพูดมีเงินอยู่20 บาทผู้อยากเติม Robux ทำยังไงดี
อืมงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวพี่หาให้
อ่ะผิดด้าน <laughs> อู้ ร้านที่ว่านั่นคือ Tnzshop ยังไงล่ะ เติมขั้นต่ำแค่20 บาทเท่านั้น และแพ็กสุดคุ้มราคา120 บาท800 Robux เลยทีเดียว และยังมีบริการอื่นๆอีกด้วยนะ
ขอบคุณครับคนโรคจิตจากเพดาน
ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับในเกม Build a Boat for Treasure นั่นเอง ใช่แล้ว ในวันนี้พี่มาทำการรีวิวผลงานของ FC นะครับ ก็จะเป็นงานวัดสุดอลังการ พี่ชอบมากเลย พี่เห็นเว็บแรกปั๊บว้าวเลยแบบโอ้ ต้องจัดแล้วล่ะ แล้วก็เลยได้รีวิวในวันนี้นั่นเอง โอเค ไป เราไปดูกันเลย และนี่ก็เป็นงานวัดที่พี่ชอบมาก คือในชีวิตครั้งหนึ่งพี่เคยอยากลองไปงานวัดดูนะว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะ คือพี่เคยไปงานกาชาดแต่ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าวาร์ปเข้าไม่ได้
เราเข้าคนละสีกัน
โอ้ เราจะเข้าอย่างนี้เลยจริงอะเราเริ่มที่รถนั้นไหมรถเมล์โอเค และการเดินทางมาทัศนศึกษาหรือการเที่ยวงานในครั้งนี้เราจะมายังงานวัดที่หนึ่งนะครับทุกคนอ่ะออกจากรถกันเลยมาโอ้นี่มัน งานวัดสุดแสนสวยงามโอ้อลังการปุ้งปริงล้านแปดสุดยอดมาก นี่สวยจริงๆนี่แหละ
งานนี้ร้อนหน่อยนะพอดีงานนี้ร้อนหน่อยก็เลยใส่ชุดแบบนี้มาไม่ต้องตกใจนะ
แผ่นกระชับกล้ามอก โซโลนำไปเลยอยากจะแนะนำตรงส่วนไหนก่อนอยากจะไปดูสารวัตรหรือจะเล่นมินิเกมตามซุ้มก่อนไหม
ลองมาละ
นี่เอ้ยเดี๋ยวนะนี่คือยิงเป้าคะแนนนี่นะโอ้โหแล้วใครยิงเพดานแล้วยิงกระเดงด้วยนะประเด็นโอ้โห สุดแม่นไปเลยเอ้ยเดี๋ยวนะพี่ชอบซุ้มนี้มาโซโลอันนี้คือยิงเก็บคะแนนใช่ไหมโซโลมายิงกับพี่ไหม
เขียวคือ1คะแนน
สีเขียวคือ1คะแนน
เค้ก3คะแนน
เค้ก3คะแนน ได้เลยเป้าหลอกก็คือที่มันเป็นคล้ายๆหินใช่ไหม แล้วทำไมเรายิงมาทางพี่
ไม่ใช่ยิง
โอเค
อ่ะ1 อ้าว
2 3เริ่มเลยนะจึ๊กพี่เอาเค้กก่อนเลยอ้าวพี่ดึงไม่มา เฮ้ยเราแย่งเค้กพี่
โอ้โหเฮ้ย
เอาดิ มันมีเป้าหลอกด้วยเหรอ เป้าหลอก
ยิงปุ๊บมันจะลอยขึ้นฟ้าเลย
โอ้ ยีนี่เองโอ้ มันรีคุยมใส่พี่ พี่ชอบอันนี้จังเลยอ่ะ คือมันเหมือนกับแบบ โอ้โหมันมีเป้าหลอกจริงๆด้วย อ้าวทำไมไม่โดนเป้าหลอกเยอะเลย พี่ต้องดึงไอ้ตึ้งไม่มี texture
ตอนนั้นเป้าหลอกเต็มเลย
หน่อยเด้เลือกที่
ใช่
โอ้โห ทำไมชอบยิงใส่พี่
เอา
<laughs> ทำไมชอบยิงมาทางนี้ล่ะลูก ไหนนับแต้มกันดีกว่าไหม โหยังไง Silserker ก็ชนะสินะดูจากแต้ม
ไม่จริงไม่จริง
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่จริง
ดูดิเนี่ยพี่ก็เค้ก3ก้อนพี่ก็นำไป39คะแนนแล้วเนี่ยสีเขียวใกล้ๆกันแหม
คิดว่าอะไรนะ
ฮะ Silserker ชนะไง โหใจเย็นใจเย็นเอาสิ่งนั้นออกก่อน โอเคอันนี้มินิเกมอะไรอะแข่งระบายสีเหรอ
ตั้งรูปตามไอ้นี่เหมือนปั้นดินน้ำมัน
ก็คือให้พี่ตั้งใช่ไหมโอเคพี่ว่าพี่พร้อมแล้วล่ะ
เลือกสักรูปหนึ่งอันเลือกสักรูปหนึ่ง
เอากุโกโร่แล้วกัน โอเค
เอารีบรีบรีบ
เอาไม่รอเลยเอา
รูปกูโกโลด้วยแล้วกัน
ฮ่า เหมือนไหม
อืม พี่ดูนะดูกูโกโลผมนะไม่เหมือนพี่ใช่ไหมพี่โซโลไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ยังไม่เหมือนเลย
ใช่ไม่เหมือน
งั้นพี่ดึง
ดีดี
เดี๋ยวพี่ดึงเข้าไปอีก เหมือนยัง
อืม พี่รู้เปล่าทำไงให้เหมือนอะกูโกโลอะ
ใช่
ต้องเติ
พี่
วิธี
ควรรู้ด้วยแก่ใจดิทำไง
มขาไปใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้
โอ้โห ลูกกระตา แล้วถามขนาดมันก่อนไหมว่าต้องขนาดตาขนาดใหญ่ขนาดนั้นไหม
โอเคเรา ได้ผู้ชนะแล้ว
นี่ไง
ผู้ชนะคือ
พี่ผมชนะ
ไม่
พี่ฟังดิ
โอ้ ลูกแกโอ้สร้างให้เหมือน เสียใจ ใช่แต่ทุกโลกมันต้องมีตาเทอร์โบนะโอเคยอมแล้วว่า
เหมือนสุดแล้ว
ซุปนี้ ป๊อปชนะก็ได้เดี๋ยวเอ้ย
อีอี
อี อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ร้านขายของ
ร้านขายของอะพี่ขอชิมแล้วกันได้ไหม
ใช่
อร่อยกินฟรีไม่จ่ายเงินไปอันนี้โอ้ยพอเซ็กซี่อันนี้คือปลาโป่งอะปลาโป่งก็ใช้ลูกปืนใหญ่ยิงเนี่ยนะเดี๋ยวพี่ลองยิงสิ
นี่ดิ
หุ้ยมันมีควันเกิดขึ้น
ยิงได้หมดก่อนคนนั้นชนะ
โอเคพี่ต่อให้2แต้มเลยแต่ฝั่งพี่นะ
เอ๊ดิ
ปืนใหญ่มันคูลดาวไม่ทัน
ก๊อปแล้วว่าปืนใหญ่มัน cooldown ไม่ทันนะไม่งั้นเรากำลังจะแพ้
ใช่นี่แหละขอยืมปืนใหญ่หน่อยเถอะ
อืม
<laughs> ยืมปืนใหญ่จากฝั่งตรงข้ามมายิงขอบคุณมาก
ไม่ไหวแล้ว
พี่ว่าของพี่มันขึ้นหมดแล้วนะเอ้ยมันมีหลายชั้นนี่หว่า
ไม่ได้นะ
นี่ของพี่มันหมดแล้วเนี่ย
ติดซิลนะผมยิงบ้างนะ
<laughs> ว้า พี่ได้ตังค์17โกค่าทำขวัญด้วยแหละทำไมเป็นคนอย่างนี้อันนี้คือยิงเป้านะ
ใช่
โอเคพี่หยิบธนูมาแล้วยิง
คือจะอธิบายว่าถ้าเส้นสีแดงพี่ซิวห้ามยิงปกติ
ต้อง
ถ้าอยู่หลังเส้นสีแดงพี่ซิวจะต้องกระโดด
กระโดดยิงเหรอ
ใช่
easy มากเลยพี่กระโดดยิงอะผมลองมาละ
ถ้าอยู่หลังเส้นสีส้มรู้ว่าต้องทำอะไร
เออยังไง
เฮ้ยพี่ก็ยิงแม่นเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ถ้าอยู่หลังเส้นสีส้มก็คือต้องกระโดดหมุนตัวยิง
ฮะ
โอ้ <laughs> เจะของอัน
เอาไปดูแล้วดูแล้ว
ไปไหนแล้ว
แล้วอันนี้ยังไงต่อ
ให้ไปเกมตอบคำถาม
เกมตอบคำถามเหรอโอเคเขาถามว่าวิดีโอที่เริ่ม Q&A คือวันไหน Q&A ตัวไหนอะ
แรกเลย
ผมโอ้มันก็เป็นจับเขาคุยอันแรกนะ แต่มันก็1 ปีที่แล้วนะเนี่ย สารภาพจริงๆว่าพี่เป็นคนความจำไม่แม่นแต่เป็นวิดีโอเมื่อประมาณปีที่แล้ว
3 ล้านปีก่อน
ตอนนั้นยังตัดคลิปแล้วแบบยังพูดไม่ค่อยเป็นอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะยังพูดแบบพูดเหมือนอ่านสคริปต์อ่ะตอนนี้เหมือนด้นสดเต็มที่เลยโอเคก็ถ้าเกิดไปดูคลิปพี่ปีก่อนก็จะรู้สึกว่าการที่คนเราทำคลิปอ่ะมันมีพัฒนาการขึ้นจริงๆนะแล้วคือตัวเรามันพัฒนาขึ้นไงในการทำให้คลิป ดูดีขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อ100,000
แล้วเมื่อไหร่จะทำอีกครับ
sub แล้วกัน <laughs> เฮ้ยพี่สนใจเนี่ยไอ้รถบัมป์อ่ะเฮ้ยนี่คือรถบัมป์ บ้า <laughs> รถบัมป์ระบบใบพัด
ไปเลย
คือมันเป็นรถบัมป์ที่ดีมากถ้ามีหลายคนก็จะรู้สึกว่ามันสุดยอดมากแล้วทำไมมันมีกุ๊กโกโร่ตาติดไฟอยู่ตรงกลางสนามด้วยเลยเนี่ย พี่รู้สึกเหมือนกุ๊กโกโร่มันบังคับตัวเองได้มันมีอะไรสิงไก่อยู่หรือเปล่าใช่มันมีอะไรสิงไก่อยู่จริงๆด้วยมีขาเล็กๆอยู่
โดนเตะหัวปักลิ้นเลย
ตาปอมาแล้วปอแบกรถบัมมาแล้ว
แบกรถบัม <laughs> ด้วยมือข้างเดียวด้วยแต่พี่ชอบบรรยากาศงานวัดจริงๆนะดูดิไฟหมุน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  ต่อไปชิงช้าสวรรค์ไหมใกล้ๆตัวนี้เลยไหมทุกคนนั่งโคลานบ๊อบจะนั่งได้ไหมเนี่ย
ไก่แปลงร่าง
<laughs> เย
ไก่แปลง้ร่าง
พี่เอาสีชมพูอะ
นี่ผมต้อง
อ๋อไม่พี่ฟิว
<laughs>
<laughs> นี่มันมีการแย่งสีกันเกิดขึ้น
เอาไป
ป๊อปมานั่งกับพี่มาป๊อป
เอากับฟิล์ม
ฮะ
มันนั่งสองคนเลยเหรอ
มาเลยค่ะ
โอ้โหสองคนนั้นเขานั่งด้วยกัน
ไปคู่กันเราต้องนั่งด้วยกันสิคะ
เอ้ยเอ้ยเราไปนั่งกับพี่ซิวกันเถอะป๊อปเราไปนั่งกับพี่ซิวกันเถอะ
พี่เกรงใจมากเลยพี่ขอนั่งคนเดียว
เออ
<laughs> นั่นเดียวเก้าอี้
ไม่เรา
มาเลยพี่ซิว
คู่
ไปเลยฉันไม่อยากนั่งพี่ซิวเขาไม่ได้อาบน้ำมา3 วัน
โอเคจะนั่งกับเกย์ก็ได้
โอ
อู้
เอาหมุนเร็วหมุนเร็ว
ตัวนาย ตัวนายใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ชิงช้าสวรรค์โอ้
เออ
โห
เสียวล่วง
เร็วกว่านี้
โอ้
เลย
เดี๋ยว
เออเร็วกว่านี้อีก
เร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้อีก
เร็วกว่านี้อีก
พอแล้ว
เร็วกว่านี้
จริงๆเนี่ยมันต้องมีคนอ้วกแตกแล้วอ้วกพุ่งบนเนี่ยกระจายบนท้องฟ้าแบบ ปู
คิวครับกรุณาปรับเป็นมุมมองของบุคคลที่หนึ่งด้วยครับ
ตกเป็นอ้วก
มุมมองบุคคลที่หนึ่งกันเลย โอ้
หวาน
มุมมองบุคคลที่หนึ่ง พี่เห็นหน้าตัวเองไปแวบหนึ่ง
ฉันไม่อยากลง มันสูงฉันกลัว
หนึ่ง
ไหนสตรอเบอรี่
กระโดด
อีกคนที่ใครอ่ะ
สตรอเบอรี่
หนึ่ง สองอ้า
โอ้
โอ้
ชิงช้าสวรรค์มันต้องอย่าง
เลยนะ
สเปซบาร์สเปซบาร์
นี้
สเปซบาร์
แรงแบบนี้แหละฉันชอบ
พี่ขอกระโดดออกมาดูข้างนอกเดี๋ยวแหละ
เออ
พี่กระเด็นถึงว่า
กลายเป็นเลโก
กลายเป็นเล
้
ไปแล้วกันอุ้ย
โก้
นี่ อะไรโก้
ไม่นะปอ
ว้า
อะไรกัน
ไปแล้ว
จะออกนอกโลกแล้ว
อ่าตกแมปช่วยด้วย
สวย
จากสวรรค์เราได้เกิดการพาไปเรียบร้อยแล้ว
พี่ซิวพี่ซิว
อุบัติเหตุที่งานวัดดับอนาถสามศพ
พี่ซิวพี่ซิวพี่ซิว
ฮะ
เพื่อนผมลา
เพื่อนเราไป
เละกลายเป็นเลโก้
เพื่อนเรากลายเป็นเลโก้เลย
เกิดอุบัติเหตุที่งานวัดดับอนาถหนึ่งศพ
เอ้ยนี่มันบ้านยางนี่นะนี่มันบ้านยางพี่จำได้แต่ในชีวิตพี่ไม่เคยเอ๊ะเคยเล่นหรือเปล่าหรือไม่เคยเล่น
บ้านลมหรือเปล่า
จำไม่ได้
เฮ้ยผมก็ชอบเล่นนะแต่ผมชอบเล่นตุ๊กตามากกว่า
ไปเล่นมวยปั้มกันในเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
ฮะ ใช่พอมีนี้แล้วมันดูดี
ผมจำได้เลยว่าผมเล่นไอ้แบบนี้ใช่ไหมคนอื่นเขาจะลงเขาจะสไลด์ลงตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยไม่ผมลงตรงนี้ ไม่ผมลงตรงนี้เนี่ยผมลงตรงเนี้ย
มันมีวิธีทำให้ลื่นอยู่นะถ้าพี่จำไม่ผิด
ใส่น้ำมันหล่อลื่น
ไม่แบบวางเก้าอี้ให้มันนั่นเนี่ย
ไม่พี่ใส่น้ำมันผม
ปาน้ำยาใส่เลย ปาน้ำยาไฟใส่
อุ้ยโดนผลักเลย
ปาน้ำยาไฟใส่โกโกโร่
นี่ไงพี่ซิว
ปั๊บ
เฮ้ยกุโกโร่โอ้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 มีคนกระเด็น <laughs> ต่อไปที่คอนเสิร์ตใครเป็นนักดนตรีไหม
ฉันขอกีตาร์นะ
เย้ เฮ้ย
มันมาดูกล้องได้ด้วยเหรอ
เนี่ยเก้าอี้กองสามารถดูได้
โอ้จริงเหรอเฟิร์สขอพี่ลองหน่อย2 3อ๋อมันเป็นกล้องของแต่ละร้านนี่หว่า
นี่คือวงแผ่นกระชับกล้ามอก
จับกล้าม
วงกล้ามอกวงชายชาตรี
เวลาออกสำรวจแล้ว
ได้เลยงั้น พร้อมละไปโซโลนำไปเลยโอ้นี่เราเดินมาตาม วัดแถวๆนี้ ข้างๆคืออะไร ไอติมรสทุเรียนความได้
เฮ้ยปีนไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เอ้ย
เราไปไม่ได้
เราปีนในเขตวัดมันไม่ดีนะไม่ต้องปีนเนี่ยโดดอ้อม <laughs> โอ้ถังระเบิดเฮ้ยพี่เจอรอยเท้าใครสักคนตรงเนี้ยข้างหน้ารอยเท้าเลือด หุย มีเลือดที่กำแพงด้วยพี่ชอบในความที่ว่าทูบอะใช้เป็นปลายนีออนแล้วยังมันอยู่เหมือนทูบที่จุดเราจริงๆนะไอเดียดี <laughs> รถซิลบอกว่ามี fingerprint ใช่ freezing temperature
จริงตรงนี้มันต้องมีนะแต่ว่าผีมันหนีไปแล้วมันหนีไปตรงที่ไหนไม่รู้
เอาผีหนีไปแล้วเหรอพี่ว่ามันคือเมนนะเสายาวๆนะมันไม่น่าใช่กุฏิให้กดปุ่มสีอะไรอะพี่ว่านี่มันรูเผาศพแล้วป่ะเนี่ยอ้าวเข้าไปได้แล้ว
โอ้ my god
โห ยินดีด้วยคุณได้เจอ ไก่คลั่ง <laughs> เป็นกุ๊กโกโร่เวอร์ชันมืดนะเวอร์ชันแห่งความมืดและตาสีแดง โห สุดยอดมาก
ไปละไม่อยู่ละขอให้โชคดี
ตาแดง มันไม่น่ามีใครจุด
ออกไม่ได้ด้วย
เฮ้ยออกไม่ได้นาดี
พี่เตรียมมานี่พี่เตรียมมาตรงนี้ลองพูดดินี่ตรงนี้ลองพูด give us a sign
Give us a sign
ป๊อปมันลงไปไม่ได้นะครับ
มองขึ้นไปบนต้นไม้
แล้วอะไรนะโห
มองขึ้นไปบนต้นไม้
Give us a sign มองขึ้นไปบนต้นไม้โอ้โหแอบอยู่เนียนมากเลยน้องผี
เชี่ย
Give us a sign
ถ่ายรูปถ่ายรูปได้ตังค์เพิ่มพี่
ไอ้เต้า
โอ้โหใครจะมาเห็นว่าแอบอยู่ตรงนี้เฮ้ยมีเกาะกองทรายด้วย
มังกรสักที่ไหมเป็นอนุสรณ์สถาน
โอ้ ใครโดนทรายขึ้นทรายไม่ใช่ทรายดูดแต่เป็นเสาทรายเสียบ
เพราะว่ามันคือผลสายนะ
ลงหลบทราย
ตูมเดียวโดนผลทราย
ลงหลบทราย
โอเคเขาดาวพร้อมกัน3 2 1 ยิง
หาย
โอ้ยไอ้ตรงกลางมันสว่างมันจะเผางานเลย <laughs> เยอะไป
Happy New Year สวัสดีปีใหม่
โอ้สวยงาม
มันเยอะไป
Happy New Year
และนี่ก็เป็นงานวัดแสนสวยงามของโซโลนั่นเองก็เป็นผลงาน FT ที่พี่คิดว่ามีความละเอียดดีนะ จริงๆ ถ้ามีผลงานอะไรไหมพี่รีวิวก็พวกเราก็ทำละเอียดละเอียดลองแต่งเติมอะไรนู่นนั่นนี่คือ แต่ละชิ้นน่ะ ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากก็ได้แต่เวลาเอามารวมๆกันอย่างเงี้ยมันออกมาคือดีอ่ะมันลงตัวดี ฉะนั้นพี่ว่าถ้าเกิดจะเอาผลงานมารีวิวก็ประมาณนี้ก็ได้นะ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับงานวัดที่แสนสนุกจริงๆสนุกมาก คือพี่ชอบไอเดียที่มันมีมินิเกมของแต่ละซุ้มด้วยไง เป็นไอเดียที่ดีมาก การให้พี่รีวิวผลงานใดๆอ่ะ ถ้ามันมีอะไรที่เป็นคอนเทนต์เช่น ไม่ใช่แค่โมเดลเฉยๆแต่กับแบบสามารถเล่นได้จริงแบบว่ามินิเกมเล็กๆน้อยๆหรือ Easter egg อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นหนึ่งในเนื้อหาที่ดีนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่
ที่อยากเห็นแบบระเบิดปะ
เราไม่มี potion ไฟเลยนี่ โอ้อ้าโอ้ย ระเบิดหมดแล้ว
เอาเลยเอาเลยจัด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 เอา
อ้ว
ตายหมดเลย
เละกลายเป็นเลโก้